สวัสดีครับ Hotelmantravel นะครับวันนี้เฮียพาพวกเรามาอยู่กันที่ Movenpick นะครับที่พัทยานะครับวันนี้เนี่ยเฮียอยู่กับ
สวัสดีครับ ผมไกรลินจันไทยนะครับ หรือที่รู้จักกันในนาม LEO นะครับทำหน้าที่ Learning and Development Manager ครับ หรือผู้จัดการแผนกฝึกอบรมและส่งเสริมการเรียนรู้ของโรงแรม Movenpick Siam Hotel Na Jomtien Pattaya ครับ
ครับผมอ่าอยู่กับลีโอเนี่ยนะครับก็พอดีเฮียมารีวิวที่นี่นะฮะแล้วก็เลยอยากจะคุยกับลีโอถึงประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานนะครับว่านะฮะคำถามแรกเลยแล้วกันลีโอนะครับคือเอ่อเฮียเนี่ยนะครับอยากรู้ว่าในช่วงที่เอ่อไม่มีการให้แขกเข้ามาพักในโรงแรมเนี่ยนะครับที่นี่เนี่ยก็แน่นอนว่าจะไม่มีแขกมาแล้วพนักงานเนี่ยเรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงมีการวางแผน
ครับ ครับ
training เพิ่ม skill อะไรไหมอะไรเงี้ยฮะเราเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
อันดับแรกอยากจะบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคนหลายๆพนักงานหลายๆคนก็อาจจะรู้สึก ถดท้อท้อใจนะครับในส่วนของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ในส่วนของผู้บริหารโรงแรมเองนะครับเราก็มีการให้กำลังใจพนักงานนะครับหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเราจะมีกลุ่มกลุ่มที่คุยกันกับพนักงานทุกวัน
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับกลุ่มโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แทบจะไม่เหมือนสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น
อ่า
เพราะว่าเรามีการสื่อสารกับพนักงานตลอดเวลานะครับ
อ่า
การอบรมก็ยังจัดอบรมปกตินะครับเฮีย
อืมอืม
นะครับมีการจัดอบรมออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่ทางตัวแบรนด์ของ Accor เองก็มีให้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
สารทุกข์สุขดิบพนักงานนะครับ วันเกิดนะครับ congratulations พนักงานมีลูกใหม่นะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรามีการสื่อสารกันตลอดเวลา
อืม ตอนนั้นสภาพจิตใจพนักงานก็คงย่ำแย่เนาะหลายๆคนก็ก็คงจะรู้กันอยู่ก็ที่นี่เนี่ยทำเหมือนลักษณะว่าให้รู้ว่าเราอยู่กับเขาทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยคือเวลาที่เอ่อพนักงานเนี่ยนะครับเอาแหละเขาได้กำลังใจไปแล้ว
ครับ
แน่นอนอีกคำถามหนึ่งต่อมาคือเอ๊ะแล้วสถานการณ์จะกลับมาเมื่อไหร่
ครับ
นะครับมีความไม่มั่นคงในอาชีพการงานแล้วนะครับว่าเออเนี่ยจะยังมีงานทำอยู่ไหมเพราะตอนนั้นมันก็แย่หมดเนาะ
ครับ
เรามีวิธีการ motivate ให้กำลังใจยังไงกับเขาบ้างครับ
ครับ ขอต้องขอแจ้งก่อนว่าสถานการณ์โควิดรอบระลอกล่าสุดเนี่ยเราไม่มีการเลิกจ้างหรือ
อ่า
lay off พนักงานรอบล่าสุดนะครับเพราะว่าเราจะพยายามดึงพนักงานไว้อาจจะมีสวัสดิการบางอย่างที่อาจจะลดลงไปบ้างแต่นั่นนะครับพนักงานก็เข้าใจเพราะว่าอย่างที่บอกไว้เราเรามีการสื่อสารนะครับเราอนุญาตให้พนักงานลากลับบ้านต่างจังหวัดได้
ไม่เลิก อืม อ่า
นะครับในขณะเดียวกันมาตรการรักษาความปลอดภัยทางด้านสุขภาพ
ครับ ครับ
เราก็จะมีการจัดคอร์สนะครับ Health Well-being
อืม
Fit and Firm อะไรอย่างเงี้ยเรามีการสื่อสารกันตลอดนะครับดังนั้นพนักงานก็จะรู้สึกว่าอ่ะแค่ไม่ได้ทำงานในช่วงที่โรงแรมปิดชั่วคราว
ครับ อืม อืม
แต่ว่าการสื่อสารจากผู้บริหารยังมีการถึงกันตลอดเวลา
อืม
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเรายังมีการให้พนักงานแต่ละคนแต่ละแผนกเนี่ย
ครับ
ส่งตัวแทนมาเหมือนกับเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
อา <chuckles> เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
<laughs> นะครับ ใช่
นะครับ อา
ใครที่มีความสามารถพิเศษอะไร
ครับ
นะครับสามารถขายของออนไลน์ได้ทำขนมขาย
อา อา
นะครับหรือว่าบางคนเลี้ยงปลาขาย
ครับ
เราก็มีการสื่อสารกันในกลุ่มพนักงานดังนั้นเราเปิดโอกาสนะครับเปิดช่องทางให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะติดต่อปฏิสัมพันธ์กันนะครับคุยกันกับระหว่างฝ่ายบริหาร
อา อืม
ใช่ตลอดเวลาเลยครับ
ก็คือ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ย อ่า เท่าที่ฟังเนี่ย มีกิจกรรมให้ทำ
ตลอดเวลา
อืมโอเค ทีนี้เอาแหละ ตอนนี้พอสถานการณ์มันเริ่มมาตอนนี้แล้ว เราเปิดประเทศแล้วนะครับ มันก็จะมีแนวคิดหนึ่งว่า โอ้โฮ ตอนเนี้ยพนักงานโรงแรมต้องว่างงานเยอะแยะมากมายเลยนะครับ <coughs> แต่ปรากฏว่าหลาย ๆ ที่หาพนักงานไม่ได้
ใช่ครับ
อ่า อันเนี้ย อ่า ในส่วนมุมมองที่ เอ่อ ในด้านของลีโอเนี่ยมองว่ามันเกิดจากอะไรครับ แล้วก็ทำไมมันถึง มันถึง มันถึงตรงข้ามกับสิ่งที่สังคมเขามองว่า เออ คนว่างงานเยอะน่าจะหาได้ง่ายสิ เออ
ครับ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าความอ่อนโยนทางด้านจิตใจหรือความเซนซิทีฟของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ
อืม ครับ
แรงงานในจังหวัดชลบุรีส่วนมากจะเป็นแรงงานที่มาจากต่างจังหวัด
อืม
นะครับ let's say ว่ามากกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจากต่างจังหวัดในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมีบางคนที่เขาตัดสินใจว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้าน
อา
ที่ต่างจังหวัด
ครับ คือไปแล้วไม่อยากกลับมาแล้ว
ไปเสร็จแล้วไปทำธุรกิจของตัวเองขาย
ไม่กลับมาแล้ว อืม
อันนี้พูดโดยรวมนะครับไปปลูกผักขายไปทำธุรกิจขายของออนไลน์
ครับ ครับ
แล้วก็มองว่ามันอาจจะเกิดความไม่มั่นคงตรงนั้น
อืม
แล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองให้ระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งให้มันดีขึ้นก่อนค่อยกลับมา
อ๋อ
ช่วงแกปช่วงช่องว่างตรงนี้เป็นช่วงที่โรงแรมก็กำลังจะกลับมาเปิดให้บริการทำให้หลายๆธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร
ครับ อืม ครับ
การบริการเองเนี่ยเกิดการ <laughs> เรียกได้ว่าเกิดการแย่ง
โอเคเข้าใจๆอา
แย่งกำลังพลพนักงานกัน ใช่ครับซึ่งจริงๆก็ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายที่หลายๆธุรกิจการบริการกำลังเจออยู่ตอนนี้เช่นเดียวกัน
โอเค อืม ใช่ ลีโอมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่ส่วนหนึ่งหาพนักงานยากเนี่ย เพราะว่ากลับไปแล้วไม่อยากกลับมาแล้วนะครับ กับข้อที่สองคือลีโอมองว่า อ่า เดี๋ยวรอพักแป๊บหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
ยังไม่อยากสมัคร เพราะกลัวสมัครเดี๋ยวติดอีก
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาหางานใหม่อีกนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายนะฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นยุค เอ่อ ดิจิตอลเนาะนะฮะ แรงงานเนี่ยมันก็จะเป็นยุคของแรงงานทักษะสูง
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะความท้าทายหนึ่งในอุตสาหกรรมโรงแรมก็คือว่า ในการวางแผนการ training เนี่ยที่จะเพิ่มให้ตัว digital skill เข้าไปหรือว่าเป็นทักษะอื่นๆในอนาคตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น e-commerce live commerce ต่างๆนานาเนี่ยตรงนี้เนี่ยทาง Movenpick ที่นี่เนี่ยมีการวางแผนรองรับไว้ไหมฮะ
มีแน่นอนครับ คืออย่างที่ทุกคนทราบว่า Movenpick เป็นหนึ่งในแบรนด์ใต้ร่มของ Accor นะครับ
อ่าครับ
เราก็จะมี online training ที่เป็นของ Accor
ครับ
โปรแกรมของเราอยู่แล้ว นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับ มากกว่านั้นเราก็มีส่วนที่เป็นของ Owners Owning Company ของเรา ก็จะมีโปรแกรมทักษะออนไลน์ต่างออนไลน์ต่างๆด้วย
ครับ
แล้วเราก็จะมีของโรงแรมเองนะครับที่มีการวางแผนให้พนักงานสามารถเข้าถึงการอบรมออนไลน์ได้
อืม อย่าง
ซึ่งต้องบอกว่าความท้าทายก็จะมีเช่นเดียวกันคือมีพนักงานเนี่ยมีหลาย generation
อ๋อโอเคเข้าใจ
นะครับบางคนอ่าสมมุติตอนนี้เรากำลังฮิตโปรแกรม Zoom กัน
ครับครับ
แต่พนักงานบางคนอาจจะไม่ถนัดเข้าโปรแกรม Zoom
อืม
ทางโรงแรมเองก็พยายามหา แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมอื่นๆ ที่สามารถให้พนักงานเข้าถึงด้วยกันได้
โอเค
อย่างง่ายนะครับ
อ่า
เช่น ขออนุญาตยกยกตัวอย่างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ไลน์ ที่เราใช้เล่นกัน
อ่าครับ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า ไลน์ เนี่ยสามารถจัดประชุมกลุ่มได้
อ่าโอเค
ซึ่งเราก็มีกลุ่ม ไลน์ ของโรงแรมอยู่แล้ว ผมก็ใช้
อืม
ไลน์ ที่ทุกคนสามารถกดหนึ่งคลิกแล้วสามารถเข้า ไลน์ ออนไลน์ได้เลย
อ่าปัญหาในเรื่องของช่องว่างระหว่างวัยอ่าคนนี้ไม่ถนัดอันนี้
ถูกต้อง
มาใช้อันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวก็ลีโอก็ทางนี้ก็เราก็จะคอย
ใช่ครับ
support
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไม่ทิ้งเลยครับ ทุก generation สามารถที่จะเข้าถึงแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาได้
โอเคเยี่ยมเลยนะครับก็แน่นอนว่าพนักงานที่นี่เนี่ยก็เตรียมพร้อมในการปรับตัวและสู่ความเป็นแรงงานทักษะสูงนะครับแล้วก็เติมเต็ม
ใช่ครับ
digital skill จากทั้ง Accor เองนะครับแล้วก็ทางของ Owner เองแล้วก็
ใช่ครับ
จากทั้งของโรงแรมเองด้วยนะครับเอาแหละคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ตอนนี้รับสมัครงานอยู่
ใช่ฮะ ว่า ธุรกิจโรงแรมเนี่ยจะมีคนทั้งคนเข้าและคนออกตลอดเวลา
อืม ครับ ครับ
นะครับ แน่นอนครับเรายังมีตำแหน่งว่างอยู่
อ่ามีตำแหน่งงานว่างอยู่นะ
นะครับ ยังมีว่างอยู่ครับ แล้วก็ตำแหน่งงานที่ที่ที่ว่างเนี่ย
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นด้านหน้าบ้านที่เราเรียกว่า operation ซะส่วนมากนะครับห้องอาหาร
ครับผม อืม
ช่างหรือว่าจะเป็นในส่วนของ แผนกที่ต้องบริการลูกค้า
อ่าครับ
ที่ก็จะย้อนกลับไปคำถามของเฮียก่อนหน้านี้ที่หาแรงงานค่อนข้างยาก
อ่าครับ อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของแผนกที่เป็นเกี่ยวกับการบริหารนะครับ management เนี่ยก็ก็ยังไม่ว่างนะตอนนี้
<laughs> ไม่ว่างนะตอนนี้
ตอนนี้โรงแรมได้เพิ่มช่องทางในการรับสมัครงานหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของทางโรงแรม
Facebook นะครับอืม
นะครับก็คือ Facebook นะครับ search คำว่า careers at Movenpick สยามโฮเทลนาจอมเทียนพัทยา นั่นคือหนึ่งช่องทางนะครับ
โอเคครับ
มี ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ Official นะครับเป็น
อ่า
Movenpick สยามโฮเทลนาจอมเทียนพัทยาเช่นเดียวกันนะครับ
โอเค
อีเมลก็ยังสามารถส่งเข้ามาได้อยู่
ครับ
นะครับ โทรศัพท์ก็ยังสามารถ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้อยู่นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีช่องทางที่เป็นของ Accor เองนะครับเป็น
อ๋อครับ
careers dot accor dot com
โอเค
สี่ห้า แพลตฟอร์มเนี่ยเราจะเป็นเหมือน integrate เข้าด้วยกันใช่ครับ
อืม benefit มีอะไรบ้างอ่ะเนี่ยมันน่าจะอยากรู้กันแล้วแหละนะฮะอ่า
อานะครับ นอกจากเงินเดือน <laughs>
พูดถึงนอกจากเงินเดือนคือคนโรงแรมตอนนี้เงินเดือนนี่คือตั้งไว้เลยนะ
ใช่ครับ
เราจะอยากรู้อันเดียว
ใช่ครับ
อ่า
นอกจากเงินเดือนนะครับโรงแรม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง service charge เท่าไหร่นะอ่าอ่าอ่า
เออก็เกือบเกือบสองหมื่นนะของ
อ่าเกือบเกือบสองหมื่นนะครับเดือนไหนเดือนไหนบอกเขาของเดือนล่าสุดนะฮะ
ของเดือนล่าสุดนะครับเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บวกบวกแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้เข้าไปติดตามใน careers นะครับ careers movenpickpattaya dot com นะครับ ก็เงินเดือนนะครับ สวัสดิการอย่างอื่นก็จะมีวันหยุดประจำสัปดาห์แน่นอนครับมีอยู่แล้วครับ
อ่า
เราไม่ได้มีการตัดวันหยุด
อ๋อ
นะครับ เงินเดือนรอบต่อไปเนี่ยก็จะจ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
Service Charge จ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับประกันสุขภาพกลุ่มนะครับ
ครับ canteen
Staff Canteen ยังมีอยู่
อ่า
อันนี้เป็นของโรงแรมเองนะครับ
อ่า
ในในแบรนด์ของเราของ Accor เองถ้าพนักงานทำงานครบ
ครับ
หก เดือนขึ้นไป
อืม
เราก็จะได้ Benefit ที่เรียกว่าเป็น Heartist Benefit
อ่าครับคือ
นะครับ คือพนักงานสามารถใช้บริการโรงแรมของเครือ Accor ได้ทั่วโลก
อืม
เกือบ ห้าพัน โรงแรม
ชาว Accor น่าจะคุ้นกับ benefit นี้กันดีนะฮะคือคือที่ที่ดีโอพยายามบอกคือว่าตอนนี้ถ้าถ้าใครงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพูดถึง Movenpick แล้วมาเป็น Accor คือตอนนี้ Movenpick เนาะเขาว่าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Accor เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนี่เดี๋ยวเฮียแล้วก็ลีโอขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับ Hotelman Travel ด้วยนะครับและคนที่หางานอยู่นะฮะก็อย่าลืมนะครับสนใจงานแถวนี้นะฮะก็มาดูในช่องทางที่ลีโอเขาบอกไว้ได้นะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายับายครับ
สวัสดีคร บ บ๊ายบาย